คนที่ชอบซื้อของผ่านทางเว็บไซต์นะคะ
อืม ครับ
ถูกหลอกได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยเมื่อวานนี้ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นได้มีการแถลงผลการจับกุมนายธรรมนิตถาวรณีอายุ
อืม
สิบ สามสิบเอ็ด ปี พร้อมด้วยสมุดบัญชี สิบ เล่มโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง เพราะว่ามีผู้เสียหายประมาณ สี่สิบ คนเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวที่ทางนายธรรมนิตนั้นเอามาใช้หลอกขายผ่านทางเฟซบุ๊ก
อืมครับ
เจ้าตัวนั้นนะคะ ก็ร่วมกับแฟนสาวชื่อนางสาวออยที่กำลังหลบหนีอยู่ หลอกขายแมวสายพันธุ์ต่างประเทศอาทิเปอร์เซีย แล้วก็สกอตตี้โฟทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยขายผ่านเว็บไซต์ชื่อดังขายของนะคะ คือ โอ แอล เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบแมวสายพันธุ์เหล่านี้ก็หลงเชื่อ มาติดต่อขอซื้อแมวเป็นจำนวนมาก หลอกนะคะ ให้โอนเงินมาประมาณครั้งละ ห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท พอโอนเงินได้จำนวนหนึ่งแล้วก็จะใช้วิธีลบชื่อออกจากเว็บไซต์ดังกล่าว หายเข้ากลีบเมฆไป นายธรรมนิตก็รับสารภาพว่าเริ่มพฤติกรรมอย่างนี้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วค่ะแล้วก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อ
อืมครับ
โอนเงินเข้ามาทั้งหมดเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดเงินที่หลอกได้
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่เขาใช้วิธีก็คือว่าเมื่อมีคนโอนเงินเข้ามาประมาณสัก สิบ ครั้งเนี่ยนะคะ จะได้เงินประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็จะใช้วิธีลบชื่อออกจากเว็บไซต์ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็เข้ามาหลอกขายอีกนะคะ
อื มครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากๆค่ะ
อืม นะครับ อ้าว ข่าว